สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับวันนี้ผมพามา ดูนะครับที่ผม รีวิวหลายๆครั้งว่าเสื้อสูบของมาเท่นนั้นน่ะเคลือบนิกเกลซิลนั้นเป็นอย่างไรวันนี้เอาตัวใสนี่ รายละเอียดนี่เดี๋ยวเล่ากันทีหลังคร่าวๆก็คือว่ามันเป็น limited edition นะครับทำแค่10ตัวมั้งในโลกใบนี้นะครับสีใสของมาเท่นนะมีแดงใสขาวใสแต่ทีเนี้ย อันนั้นไม่ใช่สาระสาระก็คือว่าตัวเสื้อสูบข้างในเนี้ยนี่นะฮะ ตัวเสื้อสูบนี่นะครับ ที่ผมบอกว่ามันเป็นเคลือบนิกเกลซิลนะทำให้ ตัว411 ของมาเท่นที่เป็นตัวประกอบเครื่องยนต์ขายให้กับพ่อแม่พี่น้องเนี่ย จะเป็นรุ่นที่เคลือบนิกเกลซิลไว้นิกเกลซิลก็คือเทคโนโลยีหนึ่ง นะครับ เขาเรียกว่า ชุบเคลือบแข็งเพื่อให้เสื้อสูบมันมีอายุนานกว่าท้องตลาดถึง2เท่านั่นเองนะครับมีอายุการใช้งานนะได้นานขึ้นเพราะว่ามันแข็งแรงขึ้นนะครับเดี๋ยวจะทำแกะให้ดูนะ เดี๋ยวแกะ ก่อนผมจะทำรวดเร็วเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวนะครับ ปั๊บ ทีนี้ผมจะแกะฝั่งนี้แหละ เคลือบนิกเกลซิลก็คือว่าไอตัว มันจะเป็น เคลือบสีทองทองนะครับคำถามต่อมาว่ามันมีทุกรุ่นเลยไหม อยู่ใน411เท่านั้นนะครับ ที่ทราบมาคืออยู่ใน411เท่านั้นรุ่นอื่นยังไม่มีและกรณีที่เป็น spare part หมายถึงว่าอะไหล่ที่เบิกก็ไม่มีนะครับจะอยู่ในรุ่นที่ประกอบเครื่องยนต์เท่านั้นนะครับ ตรงนี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวจะแกะออกให้ดูไปพร้อมๆกันนะครับ ปกติผมก็ไม่ได้แกะพี่ ปกติก็ไม่ได้แกะเพราะว่า เครื่องใหม่มาแล้วก็ส่งเลยนะครับ แต่วันนี้เราจะเห็นไปพร้อมๆกันทั่วประเทศ นะครับว่า 411 ของมาเท่นนั้น นิกเกลซิลหน้าตาเป็นอย่างไร นะครับ อาจจะไม่ได้แกะเป็นขั้นเป็นตอนนะผมใช้ความรวดเร็วเป็นหลัก เพราะว่าพอคลิปมันยาวไง พอคลิปมันยาว นะครับตาลานก่อน มีคำถามต่อมาคือไอ้ฝาครอบใสๆมีขายไหมครับตอบตรงนี้เลยนะครับไม่มีนะครับ เพราะว่าทางโรงงานเองต้องการให้มันเป็น limited จริงๆก็คือ มีแค่ไหนก็หมดแค่นั้นอันนี้ผมก็เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับเนื่องจากว่าบอสให้มามาเทนให้มาแล้วก็เก็บไว้ขายไม่ได้มีคนมาขอซื้อผมเยอะเลย แต่บอกจริงๆว่าผมกำลังทำตู้โชว์อยู่ไง เดี๋ยวผมถูกหวยก่อน ผมจะทำตู้โชว์ไว้ นะครับผมจะเอา นะครับออกแล้ว ครับ นี่นะเสื้อสูบนะตัวที่เราจะดูคือตัวนี้นะครับ ตัวที่เราจะดูคือตัวนี้ ตอนนี้ผม ถอดท่อเสียก่อนนะ ถอดท่อเสียใช้เบอร์ 5นะครับ ท่อเสียที่ยิงมันแป๊กๆเพราะว่าเขาล็อกน้ำยามานะครับ ก็จะมีน้ำยาล็อกเกลียวให้ เนี่ยฮะบางท่านนี่ตัดจนท่อหลุดนี่งงมากเลยนะ งงนะฮะ นี่นะครับ พระเอกของงานอยู่ตรงนี้ เราจะแกะดู เราจะแกะดู นะครับ เราจะแกะดู เอาละครับคุณผู้ชมครับ มาดูซิว่าสีใสของทาง มาเท่นนั้นจะเคลือบนิกซิล หรือไม่ นะครับ ขยับนิดนึงขยับมือโยกๆก็พอนะพี่นะ ดึงออกมาครับ นี่เห็นไหม มันจะเป็นเหลื่อมทองๆอยู่ กล้องชัดไหมครับ นี่ฮะ มันจะเป็นสีทองทองเคลือบไว้ นะครับ สีทองทองเคลือบไว้เสื้อของมาเทนนะครับมีโลโก้อยู่ โลโก้มาเทนอยู่นะครับมี สีทองทองนี่ครับนี่เขาเคลือบนิกซิลไว้ก็คือแบบตัวเนี้ย ถ้าไม่เคลือบนะ ถ้าเป็นท้องตลาดนะถ้ากรณีที่ไม่เคลือบมันจะเป็นสีเงินเงินเงาเงานะครับ กรณีไม่เคลือบเนี่ยถ้าพี่ใช้เอ็นหนักๆนะหมายถึงว่าใช้เอ็นทุกวันทุกวันนะ6 เดือนเปลี่ยนได้เลยเสื้อหมด เสื้อหมดแน่นอนฮะแบรนด์ดังๆก็หมดนะครับแบรนด์ใหญ่ๆก็หมดนะครับแต่เนี่ยเขามองถึงปัญหาตรงนั้นว่าเฮ้ยมันจะมีปัญหานี้เกิดขึ้นจึงไปเคลือบนิกซิลให้ เพื่อให้อายุการใช้งานยาวนานกว่า นั่นเองนะครับเป็น2 เท่านั่นเองนะครับ นี่เราแกะประกอบให้เห็นจริงๆเลยนะนี่ด้านในของมาเทนทุกจุดเขาก็จะมีโลโก้ของเขานะครับ เขาจะฝังไว้หลายๆหลายๆที่เลยอันนี้ก็ฝังลึกๆเลยมาเทนลึกๆเลย ครับนี่ก็จะฝังเสื้อ ย้ำอีกทีเสื้อสูบเคลือบนิกซิล อยู่ในรุ่น NB411 ไม่ว่าจะเป็น NBES VS นะครับ NB413 นะตระกูล 411 เนี่ยมีหมดนะครับจะเคลือบสีนี้ไว้แต่ในกรณีซื้อ spare part ไม่มีนะฮะคุณผู้ชมอันนี้ผมได้รับการยืนยันมาละ นะครับก็สอบถามอยู่ว่าทำไมถึงทำแบบนี้บอสบอกว่าอยากให้เครื่องที่ลูกค้าได้ไปใช้งานได้นานนั่นเอง เนี่ยเราได้เห็นพร้อมกันแล้วนะครับเสื้อที่แกะมาใหม่ๆเลยเนี่ยเป็นนิกซิลทั้งหมด นะครับมันจะเหลื่อมๆทองๆอยู่แข็งอันนี้เป็นชุบแข็ง โอเคครับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นข้อมูลที่ดีในการประกอบการตัดสินใจของพี่ในการที่จะเลือกซื้อเครื่อง 411 สักรุ่นหนึ่งว่าอันไหนมันเหมาะอันไหนราคามันเหมาะสมอันไหนมันทนทานนะครับเราทำให้ท่านเห็นแล้วครับไว้ประกอบการพิจารณาเท่านั้นนะครับสวัสดีครับ
I beg the stars for a reason, 'cause I've got no gods to believe in. Why take the air that I'm breathing? I think we're missing the meaning. Don't stand up.